รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสองค่ายใหญ่จากเยอรมนีครับ BMW แล้วก็ Mercedes-Benz เนี่ยจัดงานแถลงข่าวพร้อมกันเลยนะครับก็แถลงข่าวประสบความสำเร็จทั้งคู่นะครับจะตลาดในประเทศหรือว่าจะตลาดโลกเนี่ยแล้วแต่ใครจะหยิบประเด็นไหนมาเล่นแต่ข้อมูลที่แท้จริงก็คือเราเคยสรุปเราเคยอัปเดตคุณผู้ชมไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าปีที่แล้วเนี่ย 2563 Mercedes-Benz เสียแชมป์รถหรูให้ BMW ครับขายน้อยกว่า
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเรียกว่าทำให้ Mercedes-Benz เนี่ยต้องเครียดพอสมควรเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านๆมาเขาประกาศมาอย่างต่อเนื่องว่าเขาครองแชมป์ในตลาดพรีเมียมมาโดยตลอด
ครับ
19 ปีนะฮะ
คือเขาไล่มาแล้ว15 16 17 18 ปี 19 ปีเนี่ย
ใช่ครับ อ่ะ
คือในการประชาสัมพันธ์ของเขาเนี่ยเขาเน้นย้ำมาตลอดว่าเขาเป็นแชมป์ยอดขายในเมืองไทยนะฮะแต่
ถูก ครับ อือฮึ
ปีที่แล้วอย่างที่เรียนก็พลาดไปนะครับสรุปตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งครับตัว Mercedes-Benz เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยขายได้ 10,613 คัน ลดลง 30% เมื่อเทียบกับปี 2562 นะครับ นี่เฉพาะ Mercedes-Benz รถยนต์นี่นะครับถ้าเทียบกับ
ครับ ครับ
BMW อย่างเดียวนะครับ
อือฮึ
แบรนด์เดียวรถยนต์ BMW เนี่ย BM เนี่ยขายมากกว่าครับ 11,242 คัน
ก็นำกันอยู่600กว่าคัน
ครับแต่ถ้ารวมมินิเข้าไปด้วยนะครับก็คือจะพูดทั้ง BMW Group ประเทศไทยเนี่ยก็ขายรวม 12,000 กว่าคัน
ครับ
ลดลง 4% เท่านั้นเอง
อือฮึครับผม
เมื่อเทียบกับตลาดรวม
ครับ
นะครับคือถ้าตลาดรถยนต์นั่งเนี่ยโฟกัสตลาดรถยนต์นั่งอย่างเดียวนะครับรวมแบรนด์ mass ด้วยรวมแบรนด์อื่นเนี่ยมันตกสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะพี่อ้วน
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าแบรนด์พรีเมียมเนี่ยมันจะตกลงมาจากประมาณ 27,000 กว่าคัน เหลือ 24,000 ก็ตกลงประมาณสัก 17%
ครับ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยนะฮะไอ้ตลาดที่มันตกคือเรียกว่าเจ็บทั้งคู่อ่ะเจ็บทั้งคู่เพียงแต่ว่า
ครับ
BMW เนี่ยเจ็บน้อยกว่า เพราะว่าติดลบแค่ 4%ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมยอดขายถึงมากกว่าเบนซ์ที่ตกไปค่อนข้างเยอะครับ
ครับก็สองค่ายนี้ครับครองส่วนแบ่งการตลาด ในกลุ่มรถหรูหรือว่า segment premium เนี่ยก็สัก 90% ได้แล้วนะครับพี่อ้วน
<laughs> ครับ
ขายปีกันหมื่นกว่าคันนะครับแต่ว่าปีที่แล้วก็อย่างที่เรียน Mercedes-Benz ผิดฟอร์มไปนิดนึง
ครับ
นะครับสาเหตุวันนี้มาคุยกันหน่อยว่าเป็นเพราะอะไรที่ Mercedes-Benz พลาดท่าเสียทีให้ BMW ครับ
ครับซึ่งเบนซ์เขาก็บอกว่าหลักๆเลยนะส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะฮะทีนี้หลายคนก็บอกเอ๊ะมันก็โดนกันทั้งหมดไม่ใช่เหรอ
ครับ
แต่เบนซ์เขาบอกว่าเขาก็มีเหตุผลอธิบายคือว่าอย่างเรื่องของเรื่องการประกอบรถต่างๆแล้วการส่งมอบรถพวกนี้นะฮะเนื่องจากว่าหลายๆประเทศเนี่ยมันติดปัญหาเรื่องของการล็อกดาวน์ต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของชิ้นส่วนเนี่ยมันไม่พร้อมนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยส่งผลให้รถในบางรุ่นของเขาเนี่ยผิดแผนไปเยอะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถในกลุ่ม Compact อย่างพวก A Platform นะฮะก็คือพวก
ครับ
A Class GLA พวกนี้นะฮะจากเดิมเนี่ยมันจะต้องเปิดตัวเร็วกว่านี้นะฮะก็ปรากฏว่า อย่างตัว CKD ของ A Class เนี่ยมาเปิดตัวได้เอาช่วงปลายปี
โอ้ล่วงเลยมาเยอะครับคือดึงแล้วดึงอีกนะครับสำหรับ
นะฮะ
A Class คือที่ผ่านมาขายตัวนำเข้านะครับขายมานานแล้วแต่ในรูปนี้เป็นตัว
ใช่
A Class Hatchback นะฮะไม่ได้ขายเมืองไทย
ครับ
บ้านเรานี่จะเป็น A Class Sedan
ครับผม
นะฮะกว่าจะประกาศเปิดตัวรุ่น CKD ราคาต่ำ2ล้าน
ใช่ฮะ
ปลายปีแล้วนะฮะแล้วถือเป็นรถราคาต่ำ2ล้าน
ใช่ครับ
ครั้งแรกในรอบหลายปีเลยที่ Mercedes-Benz เปิดตัวครับ
ใช่ฮะเพราะว่าอย่างตัวเดิมที่เขานำเข้ามาเนี่ยมันมีตัวเดียวนะฮะก็คือตัว
ครับ
A200 AMG Dynamic นะฮะตัวนั้นเนี่ยมัน 2,490,000 บาท
ครับ
นะครับแต่ว่าพอ CKD ได้ว่าประกอบในประเทศได้เนี่ยราคามันลดลงไปเหลือ 2,150,000 บาทก็ตีว่าหายไป 340,000 บาท แล้วก็ไม่พอเพราะว่าพอ CKD ปุ๊บเนี่ยเบนซ์ก็เพิ่มรุ่นย่อยเข้ามาก็คือตัว
ครับ
Progressive ที่คุณโก้ว่าเนี่ยฮะก็คือว่าเป็นรถที่ราคาต่ำกว่า2ล้านบาทคือ 1,990,000 บาทนะฮะ
ก็ออปชั่นอาจจะต่างเล็กน้อยจากรุ่นที่เป็นตัวนำเข้าตัว
ครับ
AMG
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแต่เอาหลักเขาทำราคาให้มันดูน่าสนใจอะนะ
<laughs> ครับ
ต่ำ2ล้านคือปีที่แล้วเนี่ยสัดส่วนการขายนะครับ Mercedes-Benz เนี่ยจากที่ผมเรียนไปเนี่ย 10,000 กว่าคันเนี่ยนะครับ 1,613 คันเนี่ยถ้าตัวกลุ่ม Compact Car
ครับ
นะครับที่พี่อ้วนเรียนเนี่ย A Class GLA นับ GLB ด้วยก็ได้นะครับ แล้วตอนนี้ยังไม่มีตัว CLA เนาะที่เป็นตัว
อืม
CKD นะครับ
ครับ
โฉมก่อนยังมีอยู่ก็ Compact Car กลุ่มนี้ครับครองสัดส่วนการขายแค่ 12% เอง
อ่า
ราคาเข้าถึงได้ง่ายเนี่ยประมาณ2ล้านบาทปีที่แล้วเท่ากับว่า เสียโอกาสการขายไป
ใช่
นะครับเสียโอกาสการขายไปแต่ว่ากลุ่มหลักๆที่ยังทำยอดขายให้ Mercedes-Benz อยู่ก็เป็น Contemporary Luxury นะครับก็
ครับ
C Class E Class S Class นั่นแหละนะฮะแล้วล่าสุดนี้ก็เพิ่งเปิดตัว E Class ไปเมื่อวานนะครับตัว Facelift นะฮะ
ครับ อือฮึ
ฉะนั้นต้องมาดูครับปีนี้สัดส่วนยอดขายของ กลุ่ม Compact Car ของ Mercedes-Benz เนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นแน่ๆนะครับ
ก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าจะเป็นรุ่นที่ทำตลาดรุ่นที่ผลิตในประเทศหรือว่า CKD เนี่ยทำตลาดได้เต็มปีนะเพราะปีที่แล้วมันเริ่มช่วงปลายปีเท่านั้นเอง
ครับ
ปีนี้เรียกว่าขายได้ทั้งปีเลยแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีตัวเสริมเข้ามาอีกตัวเป็นตัวแรงอันนี้เป็นทางเลือกราคาอาจจะสูงนิดหนึ่งนะคือตัว
ครับ
GLA 35 4MATIC นะฮะ
อันนี้ข่าวเขายังไม่ประกาศเลยนะฮะแต่เดี๋ยวเร็วๆนี้นะฮะ
ยังครับยังฮะ ใช่ฮะน่าสนใจคือว่าตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ประกอบในประเทศด้วยเพราะนั้นก็เขาคาดกันว่าน่าจะเป็นในตระกูล
ครับ
AMG ที่ราคาต่ำที่สุดในบ้านเรา
ก็อาจจะสัก2 ล้าน
ก็ตีว่า3บวกลบแล้วกัน
ปลายๆอ๋อ3 6
3บวกลบ3ล้านบวกลบ
เดี๋ยวมารอลุ้นราคากัน
ใช่ครับ
นะครับก็เรื่องของ Product มาช้ากว่าแผนนะครับนั่นหนึ่งเรื่องที่ทำให้ Mercedes-Benz ไม่มีรถที่จะไปสู้กับ
ครับ
BMW ขณะที่ BMW เนี่ยรถในพอร์ตนี่ก็ โปรโมชั่นกันหน่ำจริงๆนะฮะพวกตั้งแต่
อือฮึ
X1 นะครับไปจนถึงซีรีส์3ซีรีส์5ซีรีส์7นี่ลดกันเป็นหลักแสนบาทนะครับ
ครับ ครับ
X1 ว่าถูกๆ2ล้านกว่าบาทก็ยังลดได้ 200,000 กว่าบาท
อือฮึ
นะฮะตัวซีรีส์3นี่ก็ลด 300,000 อะไรก็มี
ครับ
นะฮะทำให้แล้วก็ทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทั้งปี
ใช่ฮะ
นะครับร่วมกับ dealer เนี่ยไปออกบูธตามห้างใหญ่ๆ4มุมเมือง5 แห่ง6แห่ง dealer จัดกิจกรรมเองแล้วก็
ครับ อือฮึ
ราคาครับ ลดลงมาอย่างที่ผมเรียนแล้วเขามีเขาเรียกอะไร financial package ที่หลากหลาย
ครับ
พี่ว่าเลือกได้นะขึ้นไปบนโชว์รูม BMW เนี่ยอยากจะไม่ดาวอยากดาวน้อย
ครับ
อยากดอกเบี้ยต่ำ
อือฮึ
นะฮะอยากได้ BSI
ครับ
นะฮะอยากได้5ปี
อ่า
นะไม่ต้องกังวลอะไรกันเลยคือเขาทำได้หมดในงบการสนับสนุนที่ BMW Group ประเทศไทยให้เนี่ย คือยืดหยุ่นได้ว่างั้น
ก็เขามีจุดขายคือเขาเรียกว่า ultimate choice
ครับ
นะเลือกเอาเลยนะฮะแม้กระทั่งเรื่องการซื้อขายนี่ก็ยังสามารถเลือกได้อีกนะฮะมีบอลลูนแล้วบอลลูนก็มารีไฟแนนซ์นะครับอะไรพวกนี้ได้อีกหลายๆรูปแบบนะฮะเยอะมาก
ก็ถือว่า จัดหนักจัดเต็มนะครับสำหรับ BMW Group ประเทศไทยแล้วก็อย่าลืมว่า
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ย Mercedes-Benz ไม่ได้ออกมอเตอร์โชว์
ครับ
บางกอก International Motor Show นะครับก็เป็น
อือฮึ
policy จากบริษัทแม่แต่ละครับปีนี้ตั้งหลักกันได้นะครับ Mercedes-Benz ก็ ประกาศนะครับก็จะพยายามนะครับ ทวงแชมป์ปีนี้กลับมาอาจไม่พูดตรงๆนะครับแต่ด้วยทิศทางต่างๆเนี่ยเขามั่นใจว่ายอดขายเขาจะต้องดีขึ้นแน่นอนนะครับ
ครับผม